สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Sukree Parinyapariwat ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่หนึ่งของทีม Elite เอส เอส ซี ครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆวิธีการติดตั้งเจ้าตัว Plugin Instabuilder นะครับเวอร์ชันล่าสุดนะครับ สองจุดศูนย์ นะครับเพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับสร้างระบบท่อส่งน้ำในการจับดักจับรายชื่อผู้มุ่งหวังให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะมาสอนเพื่อนๆนะครับว่า List Building เนี่ยคืออะไรนะครับและมันสัมพันธ์อย่างไรนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว Instabuilder นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ List Building นะครับคือทรัพย์สินในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะครับคำถามก็มีอยู่ว่า แล้วเจ้าตัวทรัพย์สินในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์มันคืออะไรนะครับนั่นก็คือการสร้างรายชื่อผู้มุ่งหวังหรือว่าที่ลูกค้าของเราในอนาคตนั่นเอง ยิ่งเพื่อนๆนะครับมีรายชื่อผู้มุ่งหวัง มากขึ้นเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็จะมีรายได้ มากยิ่งขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวสไลด์ถัดไปนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าการสร้างรายชื่อผู้มุ่งหวังเนี่ยเราจะต้องทำการสร้างได้อย่างไรนะครับ อ่าเราจะเป็นจะต้องใช้เจ้าตัว Squeeze Page นั่นเองนะครับ แล้วผมขอเกริ่นเรื่องหนึ่งนะครับ Instabuilder เนี่ยนะครับก็คือเครื่องไม้เครื่องมือบนโลกออนไลน์นะครับ ซึ่งเราจะใช้เจ้า Instabuilder ตัวนี้เนี่ยสร้าง Squeeze Page นั่นเองนะครับ Squeeze Page ก็คือ ระบบดักจับรายชื่อผู้มุ่งหวังนะครับซึ่งถูกแบ่งออกมาเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับ หนึ่ง Soft Squeeze นะครับ Soft Squeeze เนี่ยก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์หนึ่งหน้านะครับซึ่งจะเป็นหน้าที่ยาวมากนะครับ ซึ่งเรานะครับจะสามารถนะครับใช้เมาส์นะครับ ด้านขวามือเนี่ยครับ ลากยาวลงมาได้เลยนะครับ แต่หน้า Hard Squeeze เนี่ยนะครับจะเป็นหน้าเว็บไซต์หนึ่งหน้าเหมือนกันนะครับแต่เรานะครับไม่สามารถ ลากเมาส์ของเราครับยาวลงมาได้นะครับมันจะแตกต่างแค่กันแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็ หน้า Squeeze Page เนี่ยนะครับเราจะต้องมีช่องว่างนะครับให้ผู้สนใจเนี่ยครับเนี่ยนะครับมากรอกชื่ออีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับเพื่อที่เราจะได้มี ว่าที่ลูกค้านะครับหรือว่าที่รายชื่อผู้หวังของเรานั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ Soft Squeeze เนี่ยนะครับเห็นไหมครับอันมันจะเป็นหน้าเว็บไซต์หน้าเดียวนะครับแล้วเราก็สามารถลากเมาส์นะครับยาวลงมาได้นะครับเขาเลยเรียกว่า Soft Squeeze นะครับแล้วก็ช่องว่างขาวๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถนะครับให้ผู้สนใจมากรอกชื่ออีเมลเบอร์โทรศัพท์นะครับเพื่อที่จะทำตาม การติดตามนะครับกับผู้มุ่งหวังของเราได้นะครับโดยการส่งอีเมลติดตามผลอัตโนมัติ ให้กับผู้มุ่งหวังนั่นเองนะครับเพื่อที่จะทำการเชื่อมสร้างสายสัมพันธ์ให้กับผู้มุ่งหวังทำให้ผู้หวังเนี่ยนะครับรู้จักการชอบ นะครับแล้วก็ ศรัทธาในตัวเรานั่นเองนะครับและหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็มีโอกาสทำการปิดการขายให้กับ ว่าที่ลูกค้าของเรานะครับได้ง่ายยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ Half Squeeze นะครับซึ่งจะเป็นเว็บไซต์หนึ่งหน้าเหมือนกันนะครับแต่ Half Squeeze ตรงนี้นะครับเราไม่สามารถนำเมาส์ของเรานะครับลากยาวลงมาได้นะครับ เหมือนกับเจ้าตัว Soft Squeeze นะครับแต่ระบบดักจับรายชื่อผู้มุ่งหวังนะครับก็เหมือนกันนะครับก็จะมีช่องให้ใส่ชื่ออีเมลและเบอร์โทรศัพท์ก็แล้วแต่เพื่อนๆครับว่าเพื่อนๆอยากจะ ได้รับข้อมูลจากว่าที่ลูกค้าของเพื่อนๆอะไรบ้าง นะครับแล้วก็กดส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ อ่าอันนี้ก็จบไปคร่าวๆเรียบร้อยนะครับเกี่ยวกับ list building นะครับว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็มันสำคัญอย่างไรนะครับในการ มาติดตั้งเจ้าตัว Instabuilder นะครับ เดี๋ยววิดีโอถัดไปนะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับวิธีการวิธีการติดตั้ง Instabuilder นะครับเพื่อที่จะทำให้ สร้างเว็บไซต์หน้า Squeeze Page ของเพื่อนๆครับแจ่มๆได้หนึ่งหน้า นะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะเรียนรู้นะครับตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ในวิดีโอชุดนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆวิธีการติดตั้ง ปลั๊กอิน Instabuilder เวอร์ชันสอง นะครับแล้วก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับวิธีการสร้างหน้า Squeeze Page อย่างง่ายนะครับของ Instabuilder เวอร์ชันสอง อีกเช่นกันนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกของ Team Elite เอ เจนซี่ นะครับเพื่อนๆก็เข้ามาหน้าเมนูสมาชิกนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับสามารถนะครับดาวน์โหลดไฟล์ฟรีได้เลยนะครับ ก็สำหรับคนที่เป็นสมาชิกเท่านั้นนะครับซึ่งที่จะได้ใช้เจ้าตัว plugin Instabuilder นี้แบบฟรีๆนะครับสำหรับสมาชิกท่านอื่นครับถ้าอยากร่วมทำธุรกิจกับพวกเรานะครับก็มีโอกาสได้นะครับจะปลั๊กอินตัวนี้อย่างฟรีๆเช่นกันนะครับ ก็คลิกตรงนี้ได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาคลิกตรงที่ดาวน์โหลดไฟล์นี้นะครับ ระหว่างนี้ก็รอดาวน์โหลดกันก่อนนะครับไฟล์ค่อนข้างใหญ่นะครับของ Instabuilder เวอร์ชันสองโอเคครับพอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคลิกตรงนี้เลย นะครับ ก็ทำการแตกไฟล์เลยนะครับคลิกขวานะครับแล้วก็ extract to the specific folder นะครับคลิกโอเคครับ โอเคครับหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่ FileZilla นะครับเป็นโปรแกรมนะครับ แล้วก็ให้ใส่ host ข้อมูลของเพื่อนๆเลยนะครับ อ่านะครับ แต่ละคนก็จะมี username password ไม่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ คลิก Quick Connect ครับ โอเค คลิกตรง Public เอช ที เอ็ม แอล ครับ อ่า คลิก ดับเบิลยู พี ขีด Content คลิก Plugin ครับ อ่า นะฮะ ตอนนี้เรายังไม่มี Instabuilder สอง นะครับ เราก็จะทำการลากลงใส่ในไฟล์ของเรานะครับ ตอนนี้โอเค Plugin Instabuilder เวอร์ชันสอง อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เห็นไฟล์ name ตรงนี้ไหมครับ ลากตรงนี้นะครับ โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ มาใส่ตรงนี้เลยครับอาจจะใช้ระยะเวลารอนานสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าไฟล์ค่อนข้างใหญ่นะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็โหลดใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการอัปโหลดปลั๊กอินเลยนะครับ ก็เข้ามาหน้า WordPress นะครับ คลิก อ่า นะฮะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เราก็จะมาอัปโหลดปลั๊กอินกันเลยนะครับ Instabuilder สองจุดศูนย์ ก็จะอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกใช้งานนะครับ เราก็เห็น Instabuilder สองจุดศูนย์ อยู่นี้ครับ คลิก Dashboard เลยครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้ Instabuilder มาเรียบร้อยแล้วครับ ณ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ วิธีการสร้างหน้า Squeeze Page อย่างง่ายกันเลยนะครับ ก็เห็นแบบอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เราก็มาคลิกตรงที่ New Page กันเลยนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับเราก็จะมีเทมเพลตให้เราเลือกอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ต่างจาก Instabuilder นะครับเวอร์ชันแรกนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราก็สามารถนะครับไปที่หน้า Sale Page ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ว่าเราอยากจะเลือกแบบไหนนะครับ Coming Soon Pages นะครับ ก็จะเป็นนาฬิกานะครับดักจับถอยหลังนะครับอ่าแต่เดี๋ยวผมนะครับ จะมาสอนเพื่อนๆวิธีการสร้างหน้า Squeeze Page นะครับ โอเค เดี๋ยวเราผมจะมาเลือกนะครับ ว่าผมจะเลือกที่จะสอนในหน้าไหนนะครับ ขอเวลาผมหาสักแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับ ผมก็จะเลือกตรงนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเลือกตามผมก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือกให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างง่ายนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำการที่จะเปลี่ยนลิงก์นะครับ เป็นลิงก์ที่เพื่อนๆต้องการได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้อันนี้มันเป็น arrow of in red นะครับ ผมจะมาเปลี่ยนเป็นสุกรี เอส คิว นะครับ ย่อมาจาก Squeeze Page ผมก็คลิกโอเคนะครับ close ก่อนนะครับอ่าก็ทำการเซฟไปก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นโลโก้ใช่ไหมครับ คลิกตรงโลโก้นะครับ คลิกตรงรูปเฟืองครับ อ่า คลิก action นะครับ upload image นะครับ อ่า ผมก็จะ อ่า อัปโหลดโลโก้ของทีม Elite เอ ซี นะครับ ก็ซึ่งเป็นทีมของผมนั่นเองนะครับ คลิก use image ครับ อ่า เห็นไหมเห็นไหมครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำการเปลี่ยนข้อความได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการเปลี่ยนข้อความนะครับ คลิกตรงรูปปากกาตรงนี้นะครับ อ่า เราสามารถเปลี่ยนได้เลยครับ ตรง heading ตรงนี้สำคัญนะครับ ทักษะ copywriting เพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้สนใจนะครับจะเข้ามา เปิดมาที่ลิงก์ของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเขาอ่านข้อความตรงนี้นะครับ ยังไม่โดนใจนะครับเขาเขาก็อาจจะปิดหน้าเว็บของเพื่อนๆไปได้เลยครับ เพราะเพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆจะเป็นจะต้อง นะครับ คิดข้อความที่โดนใจกับผู้สนใจนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเขียนคำว่า ทำได้อย่างไร หนุ่ม ไฟแรง เจ้าของ กิจการโรงงาน รองเท้า พลิกชีวิต สู่ นักธุรกิจ ออนไลน์ สร้างรายได้ หกหลัก ต่อเดือนจากที่บ้าน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อความที่โดนใจนะครับ แล้วก็โปรโมทเกี่ยวกับตัวผมด้วยนะครับ ทำได้อย่างไรหนุ่มไฟแรงเจ้าของกิจการโรงงานรองเท้าพลิกชีวิตสู่นักธุรกิจออนไลน์ สร้างรายได้หกหลักต่อเดือนจากที่บ้านนะครับ แล้วผมก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็ไฮไลท์นะครับ เพื่อให้ข้อความดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ตรงตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการอัปโหลดวิดีโอนะครับ อย่างง่ายนะฮะ คลิกตรงวิดีโอนะครับ คลิกตรงรูปเฟืองครับ โอเค เราก็ไปหาวิดีโอกันมาได้เลยครับ อ่า ผมก็จะเอาวิดีโอของผมนะครับ ที่ผมเคยไปออกรายการเจาะลึกความสำเร็จนะครับ มาโปรโมทนะครับ ผมก็ ลบตรงนี้ออกนะครับ ใส่วิดีโอเลยครับ อ่า คลิก Auto Play คลิก Disable Control นะครับ แล้วก็ Hide this Panel นะครับ วิดีโอก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็มาเปลี่ยนข้อความตรงนี้กันนะครับ ลบออกครับ ลงทะเบียน รับเคล็ดลับ ลงทะเบียนฟรี รับเคล็ดลับ การสร้าง ธุรกิจ ออนไลน์ จากที่บ้าน นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆทำธุรกิจอะไรนะครับเพื่อนๆก็สามารถคิดข้อความนะครับ ได้ ตรงนี้เราก็สามารถทำการเปลี่ยนสีได้นะครับแล้วแต่นะครับลองใช้เวลาแล้วลองเล่นกับมันดูนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราต้องเพื่อนๆต้องทำการไปเช่าบริการของ Get Response นะครับก็คืออีเมลติดตามผลอัตโนมัตินะครับแล้วก็ทำการ Copy Code มานั่นเองนะครับก็คลิกตรงนี้เลยครับ Opt in from เอช ที เอ็ม แอล code นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไป Get Response ของผมนะครับ ทำการ Copy Code นะฮะแล้วก็ไปคลิกที่ Web Form Web Form List โอเคนะครับตอนนี้เราก็ต้องมาที่ ไปที่ View Source นะครับ คลิก Show เอช ที เอ็ม แอล Code นะครับเพื่อที่จะทำการ Copy Code นะครับเพื่อที่จะให้ อีเมลนะครับส่งมาหาผู้สนใจหรือผู้มุ่งหวังของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ คลิกขวา Copy เลยครับ อ่าแล้วก็วางไว้ตรงนี้เลยครับ คลิก Process ครับ ง่ายๆนิดเดียวเองครับ โอเคด้านนี้จบเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำการใส่ testimonial ได้นะครับ testimonial เนี่ยคืออะไรนะครับก็คือการรีวิวสำหรับ คนที่เป็นสมาชิกนะครับว่าเอ้ยเขาใช้งานระบบของเราเนี่ยมันดีอย่างไรนะครับเพื่อที่จะทำให้ผู้สนใจหรือผู้ดูวิดีโออยู่นี้เนี่ยตัดสินใจนะครับในการกรอกอีเมลชื่อและเบอร์โทรศัพท์ เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับเพราะว่าคนเรานะครับก่อนที่จะ ให้ข้อมูลนะครับเขาต้องมีความเชื่อมั่นนะครับกับ สิ่งที่เขาเขากำลังค้นหาอยู่นะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆนะครับมีลิสต์รายชื่อเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ เพื่อไม่ทำการเสียเวลาครับผมจะทำการอัปโหลดเลยนะครับรูปภาพนะครับ สำหรับคนที่ ใช้งานจริงนะครับแล้วก็เห็นผลลัพธ์นะครับ อ่านะครับมาตรงนี้แล้วก็คลิกตรงรูปเฟืองนะครับเหมือนเดิม คลิก Action คลิก Upload Image นะครับอันนี้ก็ น้องเทพนะครับเป็นอยู่ทีมงานผมนะครับ อ่าใส่รูปคนนี้ คุณ โสพลนะครับอันนี้ก็ทีมงานมือมือขวาของผมนะครับ อันนี้ก็พี่มินนะครับก็เป็นนักธุรกิจออนไลน์ที่ค่อนข้าง เก่งพอสมควรเลยนะครับเขาก็เป็นทีมงานผมอีกเช่นเคยนะครับอ่า นะครับ ตอนนี้ผมก็มาทำการปรับเปลี่ยนข้อความนะครับ โอเค ผมเป็นนักศึกษา อายุ สิบเก้า ปี สามารถ สร้างรายได้ จากที่บ้านได้ คุณก็ทำได้ นะครับอันนี้ก็จะทำให้ ผู้ที่อ่านนี้อยากจะลงทะเบียนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณโสพลนะครับ ก็คิดข้อความนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเขียนข้อความง่ายๆคร่าวๆนะครับเพื่อนๆสามารถปรับตกแต่งอะไรตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ผมเป็นอัมพฤกษ์ ไปไหน มาไหนไม่ได้ แต่โชคดี มีระบบ ออนไลน์ เข้ามาช่วย ปัจจุบันมีรายได้ห้าหลักต่อเดือนจากที่บ้าน ต่อเดือน จากที่บ้าน นะครับ ผมเป็นพนักงานออฟฟิศ ใช้เวลา หลังเลิกงาน ทำธุรกิจออนไลน์ ทำให้ผม มีรายได้ แบบ Passive Income ห้า ห้าหลักต่อเดือน อ่านะครับ ก็ ง่ายๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปลองเล่นนะครับ แล้วก็ ปรับตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ปรับสีปรับ วิดีโอปรับเปลี่ยนอะไรทุกอย่างได้นะครับ อันนี้ก็เป็น เพียงแค่ตัวอย่างนะครับ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ ว่าเอ้ยเราต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คลิก save เลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเมื่อกี้เป็นยังไงนะครับ ที่ผมทำการสร้างให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะเล่นเองนะฮะ แล้วก็มีรีวิวนะครับ ของทีมงานผมสามท่านนะครับ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการนำสร้างหน้า Squeeze Page อย่างง่ายๆนะครับ ก็ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆที่กำลังติดตามวิดีโอชุดนี้อยู่นะครับ ก็อยากจะให้ใช้เวลากับมันเยอะๆนะครับ ไม่เพื่อนๆนะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง ใช้หน้า Squeeze Page อย่างแบบที่ผมสอนณตอนนี้ก็ได้ครับ อาจจะไปเปลี่ยนหน้าอื่นก็ได้ครับ ที่โดนใจเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ใช้ เวลานะครับอยู่กับมันนะครับ สัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆจะได้หน้า Squeeze Page แจ่มๆนะครับ อย่างที่เพื่อนๆต้องการแน่นอนนะครับ ก็เรียนรู้แล้วนะครับ ถ้าไม่ลงมือปฏิบัตินะครับ ก็ เหมือนไม่ได้เรียนรู้นะครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นครับ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆนะครับ เสียเวลามาเรียนรู้แล้ว ไม่ลงมือปฏิบัตินะครับ ก็ หลังดูหลังจากดูวิดีโอชุดนี้จบนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับทำทันทีนะครับ แล้วก็ความสำเร็จของเพื่อนๆนะครับ ก็จะมาหาเพื่อนๆนะครับ เร็วๆนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ทำนะครับ เพื่อนๆก็จะ ความสำเร็จของเพื่อนๆนะครับ ก็จะยิ่งรอเพื่อนๆ ไปหนึ่งปีสองปีสามปีห้าปี เพื่อนๆก็มี มีการ สะกดคำว่าเกษียณได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทำทันทีนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามวิดีโอชุดนี้นะครับ สวัสดีครับ